กลุ่มวานรแพลตตินั่มนะครับเป็นกลุ่มงานสอนในระดับสูงนะครับ ภายในกลุ่มผมจะเก็บรวบรวมข้อมูลความลับทั้งหมดที่ทำงานมาในวงการตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นทั่วโลกทั้งหมด 19 ปีครับภายในกลุ่มจะมีเคล็ดลับมีสูตรนะครับ เก็บอยู่ในห้องพร้อมทั้งสอนส่วนตัวออนไลน์ให้กับทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเรียนในกลุ่มวานรแพลตตินั่มนะครับ ราคาสอนนะครับผมย่อลงมานะครับย่อลงมาจากหลักแสนลงมาให้กับทุกท่านนะครับในราคาเพียง 30,000 บาทนะครับราคาเพียง 30,000 บาทท่านเข้ามาเรียนท่านจะได้เรียนทุกรายละเอียดทุกสูตรลับในตลาดหุ้นไทยตลาดทองคำ Forex Bitcoin ตลาดดาวโจนส์และตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะครับชมนะครับเป็นการเปรียบเทียบ
ผมนำภาพมาให้ทุกท่านชม
ระหว่างภาพบนกับภาพล่างนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าภาพบนกับภาพล่าง ภาพที่ถอดเทรนได้ก่อนตลาดเปิดกับภาพที่ตลาดเปิดออกมาแล้วนะครับนี่คือสูตรลับนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของสูตรลับนะครับที่ถอดเทรนออกมาได้นะครับถอดเทรนออกมาได้ก่อนตลาดเปิด ตลาดเปิดออกมาแล้วเทรนออกมาตรงตามภาพที่ถอดออกมาก่อนตลาดเปิดนะครับนี่คือความสุดยอดครับของงานสอนในกลุ่มวานรแพลตตินั่มนะครับ มีข้อมูลมีสูตรลับมีความลับอยู่ภายในกลุ่ม มีทุกรายละเอียดครับมีคลิปบรรยายมีภาพมีตัวรายละเอียดของสูตรพร้อมทั้งสอนออนไลน์ให้กับท่านส่วนตัวนอกกลุ่มด้วยนะครับเมื่อท่านสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าไปภายในกลุ่มไปดูทุกรายละเอียดของตัวสูตรลับนะครับพร้อมทั้งนัดสอนออนไลน์ส่วนตัวต่างหากอีกนะครับภายในกลุ่มจะไม่มีสมาชิกเข้าไปเรียนอะไรกันในนั้นนะครับเพียงแต่เข้าไปดูสูตรลับเข้าไปดูรายละเอียดนะครับแล้วก็ออกมาสอนกันนอกรอบส่วนตัวนะครับราคาเพียง 30,000 บาทครับผม ทุกท่านสามารถติดต่อสมัครเรียนได้นะครับทุกท่านสามารถติดต่อสมัครเรียนได้กับผมโดยตรงเลยนะครับที่เบอร์โทร 081-381-9936 Line นะครับ333 Kingdom นะครับ